สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณนะคะ มาเล่นพี่กีพี่เดพี่คาร์ดอีกเช่นเคย วันนี้มาใน topic content ที่ว่า คุณในสายตาผู้อื่นและคุณในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ ก็ จะเปิดเป็น2แถวว่าในสายตาของผู้อื่นที่เขามองคุณ คุณยังไงแบบไหน แล้วก็ในสายตาเขาที่เขามองคุณ คุณยังไงแบบไหนนะคะ เลือกจาก3สัญลักษณ์เนาะ สัญลักษณ์แรกก็คือ ต้นแคคตัสต้นนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่2ก็คือต้นแคคตัสต้นนี้ สัญลักษณ์ที่3ก็คือต้นแคคตัสต้นนี้นะคะ เลือกจากสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นแรกนะคะ กับ topic content ที่ว่า เราในสายตาคนอื่นกับเราในสายตาเขาคนนั้น เดี๋ยวพี่วางตรงนี้ นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ มาดูที่เราในสายตาผู้อื่นก่อน เป็นแบบไหนยังไงคะ Six of Pentacles คุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนาะ เป็นคนที่มีจิตใจดี แล้วก็ในสายตาผู้อื่นคือคุณเป็นคนมีเงินนะคะ ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ย คุณก็ให้คนอื่นไม่ได้ ถูกไหม คุณเป็นคนชอบทำบุญทำทานนะ ในสายตาผู้อื่นเนาะ Ten of Wands Ace of Pentacles แล้วคุณชอบพัฒนาตัวเอง นะคะ ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ ชอบทำงานน่ะ แล้วทำงานจริงๆแล้วในสายตาผู้อื่นเขามองว่าคุณทำงานหลายหน้ามาก ทำงานหลายอย่าง เพื่ออะไร เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย พัฒนาตัวเองเนาะ ที่ได้มีสินทรัพย์ที่มันมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถอะไรอย่างเงี้ย คือในสายตาเขาคือคุณเป็นคนที่ชอบทำงาน ใส่ใจ อะไรที่มันจะทำแล้วคุณเจริญก้าวหน้า นี่คุณก็จะทำและ Ten of Wands คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะ สู้ด้วยตนเอง ทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่มีหวั่น และเป็นคนที่ไม่พูดเยอะเนาะ 6 เหรียญ 1 เหรียญ เหรียญมันคือ ความหนักแน่น ไม่ค่อยพูด ทำอย่างเดียว ไม่ต้องพูดเยอะ ทำดีกว่า ในรูปแบบนี้นะคะ Page of Cups แต่ในมุมที่คุณเป็น คุณก็มีความน่ารักแล้วก็สดใส ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปพี่ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะ จะอายุ 20 30 40 50 60 ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วแต่ ในความเป็นคุณ คุณมีความน่ารัก คุณมีความสดใส มีความแบบ ทะเลนนิดๆดูแล้วไม่แก่ตามอายุอ่ะ ดูสดใสน่ารักในรูปแบบนี้นะคะ สิ่งที่ผู้อื่นเขามองคุณต้องบอกเลยนะ ในสายตาเขาคือ เป็นในทิศทางที่เป็น positive positive คือด้านบวก คุณเป็นคนที่จิตใจดีสู้งานทำงานหนัก มีความรักครอบครัว มีความหนักแน่น เป็นคนที่พูดไม่มาก ใช้การกระทำมากกว่าคำพูดนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่มันชัดเจน แล้วต้องการพัฒนาตัวเองให้แบบมั่งคั่งร่ำรวยนะ หรืออะไรที่มันเป็นดีทำให้ชีวิตตัวเองดี ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระเนี่ย คุณจะทำ และในความเป็นคุณถึงดูแบบจริงจัง มั่นคง ในรูปแบบนี้ก็จริง แต่คุณก็มีความน่ารักสดใสในตัวเองนะ มีความแบบว่าในบางครั้งกูก็แสดงมุมของแบบความซุกซน ความทะเลนทำให้ หลายๆคนที่เขามองคุณว่า เอ้ย มันก็แปลกกับสิ่งที่คุณแสดงออกมานะคะ ในบางครั้งที่คุณแสดงออกแล้วคือมันก็คือแปลกนี่ก็ มันแปลกอ่ะ มันเป็นคนแบบแปลกๆอ่ะ แล้วเป็นคนแบบไม่พูดเรื่องคนอื่นด้วยนะ จากหน้าไพ่เนี่ย คือไม่พูดเรื่องคนอื่น มีหน้าที่อะไรทำดีกว่าใช้แบบ เอาคำพูดพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรนะ คุณเป็นคนที่ชอบ ทำมากกว่าพูดนะคะ นี่คือสิ่ง ที่ผู้อื่นมองคุณนะ เป็นด้าน positive เลยนะ แล้วตอนนี้เขาอาจจะมองคุณว่าคุณร่ำรวยมั่งคั่งก็ได้ เพราะทำงานหนักเพื่อความร่ำรวยก็ได้ มีที่ดิน มีบ้าน มีรถอะไรเงี้ยก็ได้ ก็สิ่งที่เขามองคุณนะ อ่ะ มาดูที่ในสายตาเขามองคุณนะคะ เป็นแบบไหนยังไง Six of Swords คุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลาจากกันไปไหมคะ ห่างกันไปไหม ต่างคนต่างไปไหม Four Pentacles เพราะมันมี Six of Swords ไพ่ Move On เกิดขึ้นมาเนาะ Ten of Cups แล้วก็ The Devil ขอ Devil ไป สามดาบจ้าเธอ เอาเดี๋ยวดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะ ค่อยไปดูว่าในสายตาเขามองคุณยังไง นะคะ ดูแล้วสถานการณ์คุณและเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการ move on หรือเดินออกจากกันไปแล้วนะคะ แล้วนะ แต่เขาว่า move on เนี่ยคุณไปได้หรือยังไม่ได้นะคะ เขายังเก็บยังกอดยังกักความรู้สึกที่การครั้งหนึ่งที่เคยมีคุณไว้ คุณคือคนที่เติมเต็มแล้วก็ fulfill ในบางคู่บางเคสอาจจะแบบเคยอยู่กินด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ หรือ ทำงานในความสัมพันธ์เหมือนสามีภรรยาหรือเหมือนแฟนกันก็ได้ อาจจะแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็น รักในความลับแล้วไม่ใช่เจนไหมอันนี้พี่ดูไม่เห็นนะ แต่ที่ว่าคือก่อนหน้านี้คือคุณและเขาในความสัมพันธ์ คุณน่าจะมีการเติมเต็มหรือ fulfill กันและกัน เหมือนเปรียบเสมือนแบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วตอนนี้น่าจะมีการเลิกลาจากกันไป หรือหายจากกันไปคุณ move on เขา move on ไปนะ แต่ถามว่าเขาไปจากคุณได้ไหม6ดาบ3ดาบตรงนี้คือยังไปไม่ได้เนาะยังไปไม่ได้ยังแบบนึกถึงคุณอยู่ยังเก็บยังกับยังเก็บกักกอด ในความรู้สึกที่ทุกอย่างที่มีคุณอยู่ไว้ในใจอยู่เสมอเลย แล้วตรงนี้มันทำให้เขาทุกข์ The Devil เนาะ มันคือแบบ move on move on ไม่เต็มที่อ่ะ เพราะช่วงเวลาที่มีคุณอยู่มันมีความสุขอ่ะ มันทำให้เขาเครียดเนาะ6ดาบ3ดาบเป็น9ดาบ ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณเขาจะเครียด นอนไม่หลับ ทำยังไงดีกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันจะ move on ยังไงดีนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ระหว่างคุณและเขาคือมีการห่างกันไปแล้วเนาะ ห่างๆกันไปแล้วอ่ะ เรามาดูว่าในสายตาเขาเขามองคุณยังไงแบบไหนนะ Six of Swords Four Pentacles 10ถ้วย The Devil 3ดาบ ในสายตาเขาคุณก็บอกแล้วเนาะ คุณเป็นคนที่ fulfill แล้วก็เติมเต็มเขา เพราะฉะนั้นในความเป็นคุณ คุณคือแบบ มีคนเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆ เนาะ มีอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูคลิปพี่ก็มีความเป็นแม่สูง เป็นการดูแลคนที่ถ้าคุณมองใครว่าใครเป็นคนในครอบครัวคุณ ก็เหมือนสอดคล้องกับไพ่ใบนี้คือ10ไม้ เนาะ ถ้าคุณมองว่าใครคือครอบครัวของคุณ คุณพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา แล้วคุณก็ทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ มาตลอดในเมื่อก่อน ต้องบอกว่าในเมื่อก่อน fulfill เติมเต็ม คุณเปรียบเสมือนเป็นบ้านที่สอง หลังที่สองของเขาเลยนะคะ ในเมื่อก่อนนี้นะ แต่ตอนนี้มันคือเลิกกันไปแล้วนะ ในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นในสายตาเขาที่เขามองคุณก็คือคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีความเป็นแม่สูง มีความอบอุ่นอยู่แล้วด้วยสบายใจ หรือแม้แต่ผู้ชายที่ดูคลิปพี่นะ คุณก็เป็นแบบเหมือนผู้นำครอบครัว เป็นที่พึ่งพาหรือพึ่งพิงให้เขาอยู่ได้เสมอ ถ้าคุณผู้ชายมาดูคลิปพี่ในสายตาเขานะ เขามองว่าคุณยังเป็นอย่างนั้น แล้ว The Devil ตอนนี้ เขาก็ต้องการเขาโหยหาแล้วต้องการในความที่ว่า ความเติมเต็มความสุขที่เขาหาจากที่อื่นไม่ได้ เขาหาได้มาจากที่คุณที่เดียว แต่ดูว่าความสัมพันธ์นี้มันเลิกกันไปแล้ว มันห่างกันไปแล้ว มันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะได้ความ fulfill หรือเติมเต็มคำว่าครอบครัวจากคุณได้อีกนะคะ เนาะ และในสายตาเขาสิ่งหนึ่งที่มาเขารู้สึกกับคุณก็เรื่องในเรื่องของ sex appeal นะ sex appeal ก็เรื่องทางกาย บางคู่บางเคสก็อาจจะมีสัมพันธ์ทางกายไปด้วยนะ ในสายตาเขาเขาก็ยังแบบ สิ่งที่มีอะไรกับคุณน่ะ มีอะไรกับคุณ 18 บวกกับคุณ เนาะ คนเราอ่ะเอาพูดตรงๆนะ พี่พูดตรงๆนะ เราจะนอนกับใครมันก็นอนได้อะแหละ มีเซ็กกับใครมันก็มีเซ็กได้ แต่มีเซ็กด้วยความรัก มีเซ็กด้วยอารมณ์ว่า นี่คือคนรัก นี่แบบ fulfill แล้วก็เติมเต็ม แค่สัมพันธ์ทางกายไม่พอ มันจะมีผูกกันด้วยสัมพันธ์ทางใจ ตรงนี้คือคุณก็เป็นในรูปแบบนี้ในสายตาเขาเหมือนกัน ในเรื่องของ เรื่องว่า sex appeal นะ sex appeal ไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตานะ เรื่องของ sex appeal คือเขาอยากเก็บ อยากกอด อยากมีสัมพันธ์อะไรกับคุณ เพราะว่าตรงนั้นมันทำให้เขารู้สึกว่ามัน fulfill เติมเต็มกับการที่ได้นอนกอดกันกับคุณนะคะ The Devil เกิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในมุมหนึ่งในสายตาเขา เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน หรือเดินออกจากความสัมพันธ์หรือคุณ move on ไปได้เนาะ 6 ดาบ 4 เหรียญ 10 ถ้วย คุณสามารถ move on ไปจากเขาได้ แต่ในสายตาเขานะ ในสายตาเขานะ ต้องบอกแบบนี้ คุณ move on ได้จริงไม่จริง อันนี้ไม่รู้ นี่คือในสายตาเขา คุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหา เป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา แล้วสามารถ move on จากเรื่องราวที่มันทำให้คุณลำบากได้ โดยง่าย แต่เขามองว่าคุณนะ แต่มองนะ นี่คือสายตาเขา Six of Swords แล้วก็ Three of Swords เนี่ย แต่เขามองว่ายังไงคุณก็ไปจากเขาไม่ได้ <laughs> คุณไปได้จากหลาย ๆ เรื่อง เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขายังคิดว่าคุณยังต้องการเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกทีในสายตาเขา เขามองคุณว่าเป็นคนยังไง เขามองว่า 1 ไม่ว่าจะเรื่องเซ็ก นะ ในเรื่องเซ็กหรือเรื่องรูปร่างหน้าตา ถ้าคุณไม่ได้มีอะไรกันนะ เรื่องเซ็กหรือ sex appeal ในความแรงดึงดูดที่คุณมี มันทำให้เขาอยากได้คุณ คุณมีเยอะมาก 2 นะคะ ถ้าเกิดมีอะไรกันแล้วก็สมมติว่ามีอะไรกันแล้วเนี่ย เขาก็ยังอยากกลับไปมีความสัมพันธ์ทางกายกับคุณอีกนะ นี่คือในสายคุณแบบมีเสน่ห์มากในเรื่องของเรื่องพวกนี้นะ มีเสน่ห์ในเรื่องของเรื่องพวกนี้ 2 นะคะ ในเรื่องของความรู้สึก คุณ fulfill เติมเต็ม คุณเป็นที่พึ่งทางด้านความรู้สึก คุณเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่2ของเขา นะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ <laughs> นะ นี่คือคุณ fulfill เติมเต็ม เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่2ของเขา เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา นะ เป็นที่พึ่งพาของเขาได้ 3 นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบตัดสินใจแล้ว คือคุณตัดสินใจอะไรเลย คุณเดินหน้าต่อเลย คุณเดินหน้าต่อเลย โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ คุณตัดสินใจว่าคุณจะ move on คุณก็ move on แต่ในมุมของเขานะ ต้องบอกว่า เขาคิดว่าคุณก็ move on ไม่ได้หรอก เดี๋ยววันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องกลับมา แต่เพียงแต่ว่ามันจะกลับมาในตอนไหนเมื่อไหร่แค่นั้นเอง มันเป็น The Devil 3 ดาบ เขาเองก็รอการกลับมา แล้วเขาก็มองว่าคุณก็รอการกลับไปของเขา หรือคุณและเขารอการกลับมาของกันและกันอยู่ เข้าใจนะ เข้าใจนะ งั้นสรุปอีกครั้ง <laughs> สายตาเขาคุณก็คือแบบ มีความดึงดูดทางเพศนะ 1 2 มีความอบอุ่นนะ 3 มีความเด็ดขาด ในเรื่องของถ้าว่าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอื่นคุณมีความเด็ดขาดที่แบบคุณบาดเจ็บคุณสามารถจะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินหน้าต่อได้ ง่าย นี่คือคุณ แต่สำหรับเขามองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ ความเด็ดขาดเนี้ยเขายังแบบเหมือนเข้าข้างตัวเองอะเข้าใจนะว่าเขาคิดว่ายังไงความสัมพันธ์เนี่ยคุณและเขามันยังไม่จบเพียงแค่รอเวลาการกลับมาอีกครั้งแค่นั้นเองเนาะอันนี้พี่สรุปแบบสั้นๆให้อีกรอบว่าในสายตาเขามองคุณยังไงนะโอเคก็จบเรียบร้อยสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นแรก ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีแอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะ ถ้าทักมาแล้วพี่ไม่ตอบกลับในทันทีต้องขออภัยด้วยนะ บางทีติดคิวติดงานอยู่นะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้เลือกต้นแคคตัสต้นนี้นะคะ กับ topic content ที่ว่า คุณในสายตาผู้อื่นและคุณในสายตาเขาเนาะเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก อ่ะมาดูกันค่ะ ในสายตาผู้อื่น The Moon คุณเป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้าถึงง่ายๆนะ ในสายตาผู้อื่นนะ ในสายตาผู้อื่นคุณจะเป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้าถึงง่ายๆ คุณมีพื้นที่ของตัวเอง คุณเป็นคนที่ดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆ แล้วพลังงานของคุณทำให้คนอื่นเกรงกลัวและก็หวั่นไหวนะคะ The World เป็นคนที่แบบเติบโตแล้วก็ตระหนักรู้ในเรื่องราวของแบบ ตนเองหรือหลายๆอย่าง อาจจะด้วยว่าตัวคุณเดินทางมาเยอะ หรือผ่านประสบการณ์ในชีวิต โชกโชนมาเยอะ แล้วคุณเอาตรงนี้มาสามารถที่จะแบบเรียนรู้ก็เติบโตได้ด้วยหนึ่งไม้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ได้ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย นะคะ Ten of Swords ก็ดูหน่อย Ten of Swords Ace of Cups มาดูแล้วก็ คุณในสายตาของเขาหน่อยค่ะ The Emperor The Magician Ten of Wands Four of Swords โอเค มาดูกันนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีเมษ ได้เนาะ ในสายตาผู้อื่นที่เขามองคุณหรือเห็นคุณเนี่ย จริงๆคุณไม่ได้เป็นคนที่เปิดเผยอะไรตัวตนมากมาย หรือถ้าคุณมีโซเชียลสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้ว คุณก็ไม่ค่อยลงอะไร เนาะให้เห็นบ้าง เห็นบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดในชีวิตของคุณ เป็นคนที่ดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหานะคะThe World Ace of Wands แล้วในสายตาผู้อื่นที่เขามองคุณก็คือว่าคุณน่าจะเจอเนาะ Ten of Swords 8ถ้วยเนี่ย น่าจะเจอเรื่องราวที่มันไม่ work สำหรับชีวิตตัวเองเนาะ แล้วคุณเป็นคนที่สามารถเติบโตเรียนรู้จากความทุกข์ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ อะไรที่มันไม่โอเค ที่รู้แล้วว่า มันไม่ใช่สำหรับคุณ คุณพร้อมที่จะเดินออก หรือเดินหันหลังได้เสมอ แต่ว่าชีวิตคุณน่ะเป็นคนที่แบบเจอแต่อุปสรรคปัญหานะ ในสายตาคนอื่นเนาะ ชีวิตคุณไม่ได้สบาย เจอแต่อุปสรรคปัญหาเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่อุปสรรคตรงปัญหาตรงเนี้ยเขามองว่าคุณน่ะเรียนรู้แล้วก็เติบโตสามารถเป็นคนใหม่ ดีขึ้นไปกว่าเดิมได้ทุกครั้งอะ อาจจะเป็นเหมือนแบบแมวเก้าชีวิต ทุกครั้งที่มีปัญหา ดูเหมือนคุณจะแย่ คุณก็กลับมาผงาดใหม่ แล้วคุณก็เอาจากสิ่งที่คุณเคยเป็น หรือปัญหาที่คุณเคยเจอ เรียนรู้แล้วก็เติบโต เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ได้อยู่เสมอ เนาะ คุณมีพลังงานแห่งการเติบโตที่แบบ เลิศมาก แต่คุณก็ไม่เปิดเผยตัวตนให้ใครได้รับรู้ โดยเฉพาะเรื่องราวส่วนตัวหรือชีวิตส่วนตัวของคุณสักเท่าไหร่ เป็นคนที่น่าค้นหา แล้วเขาก็ไม่รู้อะไรมากสำหรับคุณด้วยเลย รู้เขาไม่ค่อยรู้อะไรมากจากคุณด้วยเลย เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่เปิดเผยตัวตนมาก ลงโซเชียลมาก หรือลงสื่อมาก ใครก็รู้จักคุณได้ง่าย แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่คนแบบนั้นแล้ว คุณเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่เขาแบบว่าคนอื่นนะ มองว่าเขาเข้าถึงคุณไม่ได้เหมือน เข้าถึงคุณไม่ได้ง่ายเหมือนในเมื่อก่อนแล้วนะ นี่คือในสายตาผู้อื่นนะคะอ่ะมาดูที่ในสายตาเขา The Emperor Magician Ten of Wands แล้วก็ Five of Swords เป็นไปได้ว่าคนที่คุณนึกถึงน่าจะเป็นคนที่หายกันไปจากความสัมพันธ์ไหมเลิกลากันไปแล้ว หรือตอนนี้น่าจะมีการห่างๆกันไปแล้ว กับความสัมพันธ์นะคะ ในความเป็นคุณในตอนนี้ในสายตาเขาก็มองว่าคุณเด็ดขาดมาก คุณเป็น The Emperor เลย ถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงมาดูคลิปพี่นะ The Emperor คืออะไร จักรพรรดิใช่ไหม ด้วยความเป็นคุณน่ะ คุณไม่ใช่แค่แบบ ผู้หญิงสาย strong อ่ะ ผู้หญิงแข็งอ่ะ มีโก้ มีโก้จัดเลยอะคุณเป็นคนที่ไม่ลงให้ใครในสายตาเขานะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือคุณ move on หรือเลิกลาจากกันไป คุณก็ไปสุดเลย คุณตัดสินใจแล้ว คุณก็ทำแบบนั้น นี่คือคุณในสายตาของเขาThe Magician Ten of Wands แล้วเป็นคนที่สู้งานหนัก ทำงานก็เหมือนหน้าไพ่ตรงนี้เลยเนาะข้างบน เป็นคนที่แบบสู้งานหนัก เป็นคนที่แบบ ทำเป็นคนเก่ง Magician คือคนเก่ง เรียนมาอย่างหนึ่งทำงานอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าหรือทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ทุกอย่าง แล้วก็ทำงานอย่างหนัก พัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดี คุณเป็นคนที่เก่งมาก คุณมองเห็นถึง ความมั่นคง มั่งคั่ง ความที่แบบมันเป็นรากเป็นฐาน มากกว่าแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มากกว่าแบบใช้เวลากับเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันน่ะ อย่างหนึ่งอะ หนึ่งคือจุกจิกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่เขามองก็คือหนึ่งการนินทา คุณไม่ไปนินทาใคร เสียเวลาชีวิตคุณ นี่คือคุณ คุณชอบทำงาน ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันเพื่ออะไร เพื่อความมั่นคงมั่งคั่ง เพื่อการเจริญเติบโตในชีวิตของคุณ คุณต้องการเป็น The Emperor คุณมีศักดิ์ศรี คุณมีเกียรติ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ง้อใครในสายตาเขานะ Five of Swords เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้มีการห่างกันไปในระหว่างเขากับคุณนะ ก็คิดว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยจะไปง้อเขาอะเขาก็คงไม่ต้องไปคาดหวัง เพราะด้วยความเป็นคุณหนึ่งคือคุณอีโก้จัดมากตอนนี้ คุณไม่ลงให้ใครง่ายๆ แล้วคุณก็เป็นคนเก่งทำงานหลายหน้าหลายอย่าง แม้งานนั้นมันจะหนักแต่คุณก็พร้อมจะไปต่อ แล้วคุณเป็นคนที่ ทำมากกว่าพูดในสายตาเขาที่เขามองคุณนะ แล้วก็เกิดมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเลิกลากันไป แล้วคาดหวังว่าคุณจะกลับไปง้อเขาเนี่ยเหรอ เขาบอกเลยว่าตอนนี้คุณไม่ง้อเขาแน่นอน ด้วยความว่าคุณเป็น energy ของ จักรพรรดิ มั่นคง มีโก้หยิ่งแล้วก็มีศักดิ์ศรีในตนเอง นะคะเขามองคุณแบบนี้เลยนะ แต่แล้วก็มองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งด้วยทำงานสารพัดสารเพเลย สู้งานแล้วก็รักครอบครัวเนาะโอเค แต่พี่ไม่ได้ดูว่าสถานการณ์คุณว่าในที่สุดจะกลับมาแบบไหนยังไงนะก็คือจากหน้าไพ่ก็คือว่าในสายตาเขาเขามองคุณแบบนี้โอเคก็จบเรียบร้อยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเลือก พี่บอกอย่างลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีเมษเนาะต้องขออภัยนะ <laughs> แล้วจะพูดซ้ำอีก ช่วงนี้งานเยอะอีสมึนนะคะโอเคก็จบเรียบร้อยสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัส ต้นที่2ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีแอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะถ้าทักมาแล้วพี่ไม่ได้ตอบกลับในทันทีขออภัยด้วยนะบางทีติดคิวติดงานอยู่นะขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นนี้กับ Topic Content ว่าที่ว่า เราในสายตาคนอื่นและเราในสายตาของเขาเนาะก็มาดูกันว่าในสายตาคนอื่นมองเรายังไง และในสายตาเขามองเรายังไงนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมเนาะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ไพ่หล่นอีกแล้วไปหลุดไปไหนจ้า มาดูกัน Four of Wands ในสายตาคนอื่นมองยังไงคะ The Devil Three of Swords Seven of Swords พี่อยู่ว่าในสายตาคนอื่นไม่รู้ใครมองคุณนะสำหรับต้นแคคตัสต้นที่3พี่รู้สึกได้ว่ามันมีความอิจฉาริษยาภายใน ไพ่นี้อยู่อะภายในแบบสายตาคนอื่นที่เขามองคุณอะ เพราะอะไรรู้ป่ะนี่สายตามาดูที่สายตาที่เขามองคุณสำหรับ ผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นที่3นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันต่อJustice Temperance ในสายตาเขาที่เขามองเราค่ะ Page of Swords โอเค Ten of Swords นะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ ราศีตุลถ้าลงเมถุนตุลกุมแล้วก็ราศีธนูได้ มาดูที่สายตาผู้อื่นก่อน มันคือพี่รู้สึกได้ว่ามันมีความอิจฉาริษยาอยู่ภายในแบบหน้าไพ่ตรงนี้เนาะมันขึ้นมาเองนะ มันขึ้นมาเอง เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย ในสายตาผู้อื่นเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบมั่นคงมั่งคั่งแล้วในระดับหนึ่ง ถ้าคุณทำธุรกิจ ก็ทำธุรกิจที่แบบมีความมั่นคงมั่งคั่ง การเงินการทอง หรือแม้แต่ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณอยู่ในทิศทางที่ดี ดีเลยล่ะ แต่ The Devil คืออะไร The Devil 3 ดาบ แล้ว Seven of Swords คือ Seven of Swords ตรงนี้แหละมันทำให้พี่รู้สึกว่ามันมีความอิจฉาอยู่ ในความที่ว่าคุณได้ดีแล้วเมื่อคนอื่นเขามองว่า ไม่อยากให้คุณได้ดีอ่ะ ดีได้นานเหรอ อะไรอย่างเงี้ย feeling ประมาณเนี้ย คือมันพี่เลยมองว่ามันมีความอิจฉาในหน้าไพ่นี้ ไม่รู้ว่าคุณนึกถึงใครในสายตาใครนะ ในสายตาคนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าในสายตาเขามองว่าคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงินการงาน ไม่ว่าจะการเงินการงานหรือไม่ก็ความรักมั่นคงในระดับหนึ่งเลยเนาะ แต่ด้วยว่า คุณอาจจะมีประเด็นกับเขาเหล่านั้นไหม The Devil เนาะมีประเด็นกับเขาเหล่านั้นไหมเพราะว่าพอเขาเห็นคุณได้ดีแล้วเขารู้สึกไม่พึงพอใจ รู้สึกไม่พึงพอใจแล้วก็มองว่าคุณจะได้ดีได้นานแค่ไหนคุณจะพังงาดได้นานแค่ไหนมีความอิจฉาริษยาอยู่เพราะฉะนั้นสายตาผู้อื่นคือคุณเลิศมากพี่ชมให้แบบนี้ละกัน นะคุณเลิศมากมันทำแบบคนเราอะถ้ามันไม่เลิศถูกไหมเขาจะอิจฉาริษยาเราเหรอถูกปะเพราะฉะนั้นในสายตาผู้อื่นที่เขาซึ่งคุณรู้ว่าคุณคิดถึงใครอะสายตาผู้อื่นมองคุณก็คือคุณพรั่งพร้อมดีทุกอย่างการงานการเงินความรักคุณมั่นคงในระดับหนึ่งเลยซึ่งมันดีแล้วมันทำให้เขาอิจฉา ริษยาในความเป็นคุณที่คุณได้แบบนี้ อ่ะงั้นจบสำหรับสายตาผู้อื่น <coughs> อ่ะมาดูที่สายตาเขาเนาะ Justice Temperance Page of Swords แล้วก็ Ten of Swords ในสายตาเขานะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูง เป็นคนที่แบบว่าแฟร์ๆมีความเป็นแมน ถ้าผู้หญิงมาดูคลิปพี่พี่รู้สึกได้ว่า คุณมีความเป็นแมน คุณเป็นคนแฟร์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือทุก ๆ อย่างคุณไม่เป็นคนที่เอาเปรียบใคร คุณไม่เป็นคนที่เอาเปรียบใคร และคุณรู้จัก manage จัดการในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นมายังไง คุณสามารถดึงดูดพลังงานที่ดี พลังงานบวก เข้ามาชีวิตในตัวคุณได้นะคะ แล้ว Page of Swords Ten of Swords จากความรู้สึกพี่รู้สึกได้ว่า คุณและเขาน่าจะเคยมีความสัมพันธ์กัน แล้วตอนนี้คุณไม่แคร์เขาเลย คุณไม่แคร์เขาเลย คุณไปอยู่ในทิศทางที่ว่าพัฒนาตัวเองเรียนรู้ก็เติบโตนะดีไม่ดีอาจจะมีการ แบบเหมือนคุณเคยอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนที่ดราม่าเป็นคนที่negative แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่ คุณเติบโตไปในทิศทางที่ดี ที่ดีจนแบบดีจนตอนนี้คุณไม่แคร์เขาแล้ว คุณรู้จักให้ความยุติธรรมต่อตัวคุณเอง หรือแม้แต่ให้ยุติธรรมต่อผู้อื่นนะคุณเป็นคนที่ชัดเจน จริงจัง รู้จักอะไรควรไม่ควร และคุณก็ไม่ใช่คนที่เอาเปรียบใคร และในความสัมพันธ์นะ เหมือนว่ามันจะมีน่าจะมีการหา Page of Swords Ten of Swords ตรงนี้นะ พี่รู้สึกได้ว่า ในความที่เป็นคุณ คุณไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอ อ่อนแอในตรงนี้หมายความว่าใครจะทำยังไงกับคุณก็ได้ เป็นคนดีอ่ะ ทำดีเพื่อแบบให้คนอื่นอยากให้มองว่าดี เขาก็เลยกลายว่าเป็นการทำดีที่ทำแบบใครจะทำอะไรกับคุณก็ได้ แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่ คุณมีความแข็งแกร่ง คุณมีความเป็นแมนขึ้นแล้ว คุณรู้จักแฟร์แม้แต่ความแฟร์ตรงเนี้ย คุณก็ต้องให้ความยุติธรรมต่อตัวคุณก่อนด้วย ไม่ใช่แต่ว่าคุณตามใจคนอื่นแล้วคุณทำร้ายหัวใจตัวคุณเอง คุณไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ซึ่งตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนพี่รู้สึกได้ว่าคุณอาจจะเคยดีกับคนคนนี้ เขาคนนี้ที่คุณนึกถึงเนี่ย คุณอาจจะเคยดี เป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ อยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็พร้อมที่จะทำอะไรให้เขาก็ได้แบบ แค่ทำให้เขาพึงพอใจ แต่ตอนนี้คุณถ้าในความสัมพันธ์นะ คุณจะเอาความสะดวกของคุณก่อน ถามว่ามันดีไหมมันดีนะอ่ะหน้าไพ่เนี่ยคือแบบเขามองว่ามันดีนะ คือคุณเคารพตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะเคารพคนอื่นนะสิ่งที่มันเป็นนะ แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาแล้ว แปลว่าคนคนนี้เมื่อก่อนเขาน่าจะทำร้ายคุณพอสมควรนะทำร้ายคุณพอสมควร การที่คุณไม่แคร์เขา หรือคุณไม่กลับเข้าไปเกิดคุณเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะเขามองว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การที่คุณไม่แคร์เขาหรือไม่กลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์กับเขาอีก หรือจะกลับไปก็ไปแบบแฟร์ๆไปแบบยุติธรรมสำหรับตัวคุณด้วย ตรงนี้มันทำให้เขาแบบเขาอยากได้อย่างเดิมอะ คนที่แบบคอยยอมเขาตามเขาให้เขาเป็นแบบที่หนึ่งอย่างเงี้ยอยากได้เหมือนเดิม ซึ่งตรงนั้นเขามองแล้วว่า เขาคิดว่าเขาจะไม่ได้ตรงนั้นแล้วนะคะเขาไม่ได้ตรงนั้นแล้วเป็น Ten of Swords เนาะ สรุปให้ได้ว่าในสายตาเขาก็คือว่าคุณเป็นคนที่แฟร์เป็นคนที่มีความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่เคารพตัวเองก่อน เมื่อเคารพตัวเองก่อนเราก็จะเคารพผู้อื่นพูดง่ายๆว่า คุณไม่ชอบให้ใครมาทำอะไรกับคุณในทิศทางที่ไม่ดี คุณก็ไม่ชอบคุณก็ไม่ทำแบบนั้นกับผู้อื่นเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นแบบ แมนแมนแมนมาก แล้วเป็นไปในทิศทางที่ดี เนาะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมและในความเป็นคุณตรงเนี้ย มันทำให้เขาแบบเมื่อก่อนไม่รู้ว่าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะ แต่ว่ามันทำให้คุณ ชัดเจนอะชัดเจนกับความเป็นตัวเองเคารพตัวเอง จนแบบเขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียคุณไปนะคะ โอเค จบเรียบร้อยสำหรับผู้ที่เลือกต้นแคคตัสต้นที่3เนาะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีแอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะ ถ้าทักมาแล้วพี่ไม่ได้ตอบกลับในทันที ต้องขออภัยด้วยนะ บางทีติดคิวติดงานอยู่นะคะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ